หากเวลาสติของเรา สมาธิของเรา ปัญญาของเราที่เราฝึกหัดอยู่นี้ เราฝึกหัดมาให้เป็นข้อเท็จจริง ให้มันเป็นความจริงขึ้นมา อย่าไปเป็นธรรมฉุยฉาย ธรรมฉุยฉายมันไม่มีข้อเท็จจริง เวลาอ้างอิง อ้างอิงปริยัติ ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมวินัยเป็นศาสดาของเรา ใครก็อ้างอิงได้ เพราะเราเป็นชาวพุทธด้วยกัน ชาวพุทธเห็นไหม ชาวพุทธบริษัทสี่ ได้แก่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เป็นบริษัทสี่ เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา เรามีสิทธิ์ ใครก็ได้ ถ้าเขาศรัทธาในพระพุทธศาสนา เขาจะนับถือพระพุทธศาสนาก็ได้ แล้วเขาจะอ้างอิงอย่างไรก็ได้ แต่เวลาภาคปฏิบัติมันไม่ได้ ความจำไม่ใช่ความจริง ความจำเป็นความจำ ความจำต้องจำไว้ เดี๋ยวก็จำได้ เดี๋ยวก็ลืม ความจำจำขึ้นมา เห็นไหม แล้วก็ใช้ตรรกะพิจารณาไป จินตมยปัญญา ก็กลายเป็นธรรมฉุยฉาย ก็เป็นการฉุยฉายโดยข้อมูลของกิเลส ให้มันพลิก ให้มันแพลง ล้มลุกคลุกคลานอยู่อย่างนั้น แต่ด้วยกิเลสของตน ด้วยความชอบของตน ว่าสิ่งนั้นเป็นธรรม เพราะอะไร เพราะก็อยากจะเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ อยากเป็นพระกรรมฐาน อยากจะให้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ให้ตัวเอง ตัวเองหลงไหลไปให้คนอื่นยอมรับ มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีสิ่งใดเป็นข้อเท็จจริง แล้วเวลากิเลสมันฟูขึ้นมานะ มันทำสิ่งใดนะ มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริงทั้งสิ้น แต่ถ้าเป็นธรรมนะ สุขอื่นใดเท่ากับจิตสงบก็ไม่มี เราพยายามทำความสุข ความสงบในหัวใจของตน แล้วถ้ามีอำนาจวาสนา คำว่ามีอำนาจวาสนา มันมีโอกาสแล้วมีการกระทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีอำนาจวาสนา จับพลัดจับผลูอย่างนั้น เห็นแล้วมันน่าสงสาร แต่ว่าเราเกิดเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เราก็พยายามของเรา ทำทานร้อยหนพันหน ไม่เท่าถือศีลบริสุทธิ์หนหนึ่ง ถือศีลบริสุทธิ์ร้อยหนพันหน ก็ไม่เท่าทำสมาธิขึ้นได้หนหนึ่ง ทำสมาธิได้ร้อยหนพันหน ไม่เท่ากับภาวนามยปัญญาขึ้นมาหนหนึ่ง เราก็พยายามประพฤติปฏิบัติของเราให้เป็นอำนาจวาสนาของเรา ลงทุนลงแรงนะ คือ 1. เราต้องเจียดเวลามาเพื่อประพฤติปฏิบัติ 2. ในการประพฤติปฏิบัติขึ้นมา มันจะได้มรรคได้ผลขึ้นมาจริงหรือไม่ ถ้ามันได้มรรคได้ผลขึ้นมา มันเกิดขึ้นท่ามกลางหัวใจเลย แล้วเวลาครูบาอาจารย์เห็นไหม ในทางอภิธรรมเขาต้องส่งอารมณ์ อารมณ์ในทางปฏิบัติไม่ต้องให้เป็นข้อเท็จจริงก็พอ แล้วคำเดียวเท่านั้น ถ้ามันเป็นจริง ถ้ามันยังไม่เป็นจริงล่ะ ไม่เป็นจริง เราก็พยายามสร้างสมบุญญาธิการ และปฏิบัติบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้จิตใจดวงนี้มันมีอำนาจวาสนา ถ้ามีอำนาจวาสนาขึ้นมา เวลามันเป็นสัจจะ เป็นความจริงขึ้นมา มันแทงทะลุหมดละ เพราะมันแทงทะลุกิเลสตัณหาความทะยานอยากไง บุคคลคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ เวลาคู่ที่หนึ่งวิปัสสนาไปจับปฏิบัติไม่เป็น ฝึกหัดไป ถ้ามันฝึกหัดใช้ปัญญา ถ้าปัญญามันไม่ก้าวเดิน เราปล่อยแล้วกลับมาทำความสงบของใจเข้ามา ถ้าใจสงบระงับแล้วมีกำลังแล้ว เรากลับไปพิจารณาอีก แล้วเราไม่ทิ้งไม่ขว้าง พิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่า การพิจารณาปล่อยวาง ปล่อยวางมันขั้นของสมาธิ ขั้นของสมถะ ขั้นของสมาธิเห็นไหม สมาธิแก้กิเลสไม่ได้ หากไม่มีสมาธิ เวลาปัญญาที่มันเกิดขึ้น มันเป็นโลกิยะปัญญา ปัญญาโดยธรรมฉุยฉายทั้งสิ้น แต่ถ้ามีสัมมาสมาธิมันไม่ฉุยฉาย มันมีเหตุมีผล มันจะแทงตลอด มันจะแทงกิเลสตัณหาความทะยานอยากในใจของตน แล้วมันพิจารณาไป เวลามันปล่อยวาง คำว่าปล่อยวาง ปล่อยวางแบบทำฉุยฉาย ปล่อยวางแบบไม่มีเหตุไม่มีผล การปล่อยวางแบบนี้ เพราะเราทำสมถะ มันปล่อยวางให้เป็นสมาธิ เวลาเราฝึกหัดใช้ปัญญา มันมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ฝึกหัดการแยกกันแยะ ถ้าการแยกกันแยะ พอมันพิจารณาไปแล้ว โดยความสมดุล มันก็วาง ความวางอย่างนี้ สุขอื่นใดเท่าจิตสงบก็ไม่มี แต่เวลามันวางด้วยปัญญา มันลึกซึ้งกว่า มันคนละอารมณ์ มันคนละความรู้สึก ความลึกซึ้งแตกต่าง พอมันแตกต่างขึ้นมา ถ้าพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทางคปหาร การปล่อยวาง ใช่ มันปล่อยวาง แต่สังโยชน์ไม่ขาด หากพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวลาสังโยชน์มันขาด มันขาดเพราะอะไร ขาดเพราะว่ามรรคสามัคคี เพราะมรรคสามัคคี เพราะมรรครวมตัว มันวิปยุตรวมตัวเข้าไปในใจของตน แก้จิต จิตแก้ยากนะ ให้จิตแก้จิต เวลา ถ้าเวลามันขาดดังแขนขาด สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส สังโยชน์สามขาด เวลาขาดมันขาดตามความเป็นจริง มันไม่ใช่ทำฉุยฉาย มันเกิดสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน เวลาวิปัสสนากรรมฐาน เวลามันสมดุลของมัน ทั้งสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน เพราะสมถกรรมฐานคือสัมมาสมาธิไง วิปัสสนาคือดำริชอบ งานชอบไง เวลางานชอบ งานชอบธรรม การกระทำโดยความเป็นจริง เวลาที่สมุจเฉทประหาร นิโรธ ดับทุกข์ ขาดหมด สังโยชน์ขาด พอสังโยชน์ขาด สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส สักกายทิฏฐิ ทิฏฐิมานะของคนมันยิ่งใหญ่ แล้วเวลาเราฝึกหัดมรรคญาณ มรรคสามัคคี มันสมุจเฉท มันตัดสักกายทิฏฐิ ทิฏฐิความเห็นผิด คำว่าทิฏฐิ ทิฏฐิมานะอยู่ในใจ สติปัญญาก็เรื่องหนึ่ง ความผูกพันในหัวใจก็เรื่องหนึ่ง แล้วมันไม่มีหรอก ธรรมะมีอยู่โดยดั้งเดิม เราวางแล้วก็หมดแล้ว มันเป็นไปได้อย่างไร แต่เวลามันเป็นข้อเท็จจริง เห็นไหม พระอัญญาโกณฑัญญะฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เห็นไหม สมุจเฉทประหารมันขาด กายเป็นกาย จิตเป็นจิต ทุกข์เป็นทุกข์นะ กายเป็นกาย ถ้าพิจารณากายจะเห็นเลย กายแยกเป็นส่วนหนึ่ง จิตแยกเป็นอีกส่วนหนึ่ง ทุกข์คืออริยสัจ ทุกข์คือความจริง แยกเป็นส่วนหนึ่ง จิตรวมลงปุ๊บ ถ้ามันเป็นจริง มันไม่ใช่ธรรมฉุยฉาย มันวิปัสสนาญาณ มรรคสามัคคี สมุจเฉทประหาร ขณะที่มันเกิดขึ้นดังแขนขาด แล้วมันเป็นข้อเท็จจริงกับในดวงใจของผู้ที่ประพฤติปฏิบัตินั้น ปัจจัตตัง สันทิฏฐิโก รู้จำเพาะตน สันทิฏฐิโก รู้แจ้งในใจของตน ถ้ามันเป็นสัจจะเป็นความจริง แล้วมันมีความจริงด้วย เป็นของจริงด้วย แล้วของจริงประจำหัวใจดวงนั้น ไม่มีการซื้อ ไม่มีการขาย ไม่มีการยื่นให้ใคร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเราเป็นคนชี้ทางเท่านั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมขึ้นมาในหัวใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิมุตติสุข ในใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพาน เราเอาธรรมของเราไปเท่านั้น มันต้องไปอยู่แล้ว เพราะมันเป็นธรรมชาติในวิมุตติสุขในใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันไปด้วยกันอยู่แล้ว แต่ด้วยการอ้อนวอนของพระอานนท์ต่างหาก คิดและปรารถนาตามแต่ความที่เรารู้สึกนึกคิดได้ มันเป็นแบบโลก โลกจริงๆ ถ้าเป็นความจริงแล้วของใครของเขา จิตที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ มันก็เป็นของเรา แล้วในปัจจุบันนี้เราได้เกิดเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา วันนี้ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันพระ พรุ่งนี้วันออกพรรษา เราก็ประพฤติปฏิบัติมาเพื่อบำรุงหัวใจของเราให้มันแก่กล้าเข้มแข็งขึ้นมา แล้วถ้าฝึกหัดของเรารักษาดวงใจของเราศรัทธาของเรา สติปัญญาของเรา เราจะไม่ทิ้งไม่ขว้าง เราจะดูแลรักษาเพื่อรักษาหัวใจของเรา แล้วถ้าใครประพฤติปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมโลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์เลย แล้วโลกนี้กับความรู้สึกในหัวใจของตน ใจของเรามันน่าจะทนุถนอมมากกว่านี้ แล้วเราจะศึกษาค้นคว้าเพื่อจิตของตน การกระทำขึ้นมา เห็นไหม ดังนั้นผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต